ทางนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับใครปรบมือขอให้หล่อขอให้รวยงวดนี้ถูกหวย10 ล้าน
ขอบคุณสำหรับคนที่ตบมือนะครับ
ขอบคุณสำหรับคนที่ไม่ตบมือและยืนเฉยๆนะฮะ
สำหรับคนที่ตบก็ดีไปคนที่ไม่ตบ ไม่ทำอย่างนี้ล่ะ
อยู่ดีก็หอนใส่
อย่าทำอย่างนั้นสิ นะครับก็วันนี้ขอบคุณครับไหนปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมครับปรบอีกทีเร็ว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  ขอบคุณมากสำหรับคนที่ตบมือนะครับสำหรับใครที่ไม่ตบเดี๋ยวผมจะลงไปตบให้
ครับ ครับผมตบมือแล้วครับ
ตบมือ <laughs> สวยบ้า
เอาต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ Advice IT Genius on Tour 2012 นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเราคือ
เฮ้ย
We are Advice
อะไรนะฮะ
We are Advice IT Genius on Tour 2012
อ๋อครับ แนะนำตัวก่อนดี
แนะนำตัวก่อนบอกถึงงานด้วย
สวัสดีครับ ผมพล่ากุ้งนะครับก็เพิ่งคว้าตำแหน่งนะครับPerfect Man นะครับปี 2012 มาที่กรุงเทพ
ครับผม
ครับผมชนะ หนุ่มคีโอ 50 คนมา
โอ้โห
ครับผม
ก็เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่ยากลำบากมาก
ไม่ยากครับต่อเครื่องบินนั่งรถตู้ถึงแล้ว
สวัสดีครับผมดีเจเจมส์นะครับผมมีสโลแกนในการใช้ชีวิตด้วย
อะไรอ่ะ
จินตลินกุลกัญญานีไม่อ้วนไม่ล่ำแต่ปั้มไม่เลิก
อ๋อ นี่
เด็กงงเด็กงงพี่เล่นอะไรวะ
โอ้ เด็กเยอะด้วยนะครับผม
นะครับผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยพลาดตำแหน่งหนุ่มคลีโอปี 2012 ไป
แล้วคุณมาได้ตำแหน่งอะไร
ผมได้ รางวัลชมเชย